ไม่เป็นไรเข้าใจดี ให้เธอให้เขารักกันให้ตายไปเลย
โอเคครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง YouTube KTC Gamer อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆครับในคลิปนี้ก็มาอยู่กันกับคลิปใหม่อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวสกินปืนนะครับ UMP Booyah Day 2021 นะครับเพื่อนๆก็อัปเดตนะตอนนี้นะครับผมสกินปืน Booyah Day 2021 นะ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเผื่อใครไม่รู้นะว่ามันเข้ามาแล้วนะครับวิธีการเช็คง่ายๆเลยคือเข้าไปที่ตรงนี้ครับนี่ครับเข้าไปที่รูปเจ้าตัวอาวุธนะครับแล้วก็กดคำว่าอัปเกรดปืนนะ นี่ครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ UMP Booyah Day 2021 นะครับ ว้าว สุดยอด นะครับผม ที่สุดแข่งที่สุดสำหรับปืน UMP Booyah Day 2021 นะครับผมเพื่อนๆครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าสกินปืน Booyah Day 2021 เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะมี stat ยังไงรูปแบบปืนเป็นยังไงเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ได้ดูแบบอัปเดตของเซิร์ฟต่างประเทศแล้วก็ของใหม่อัปเดตใหม่ที่เขารีวิวกันแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่เคยเห็นตัวเป็นตัวจริงๆสักทีหนึ่ง ในคลิปนี้เราก็จัดให้เลยนะครับสำหรับตัวเต็มๆนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆไป UMP Booyah Day นะครับผมในเป็นไงให้ดูกันเต็มๆนะครับใครอยากเห็นตัวจริงเนี่ยเข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะตอนนี้ในเกมนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเอาละเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ สำหรับรายละเอียดปืนนี่ครับผมเพื่อนๆครับ UMP Booyah Day 2021 นะครับ ไอเทมจะมาในไม่ช้านี้นะฮะค่าสถานะปืนเลเวลที่1นะครับจะเป็น damage บวก1อัตราการยิงบวก1ความเร็ว reload -2นะครับผมนะแล้วก็จะปลดล็อก skin อาวุธนะครับผมก็จะมีโมเดลใหม่แล้วก็จะมีอัปเกรดสถานะนะครับผมเพื่อนๆครับ ต่อไปนะฮะผมก็จะเป็นเลเวลที่2นะครับ เลเวลที่2เนี่ยนะครับผมจะมีแถบชื่อสังหารแล้วก็อัปเกรดสถานะก็คือความเร็ว reload เนี่ยนะครับผมจะหายไป1ก็จะเหลือเพียงแค่ความเร็ว reload แค่-1นะครับสำหรับเลเวล2นะ ต่อมานะครับผมจะเป็นเลเวลที่3ครับ เลเวลที่ 3 นี้นะครับผมจะได้มาแค่โมเดลใหม่เท่านั้นนะครับ นี่ครับสังเกตดูดีๆนะครับเป็นโมเดลใหม่นะครับมันเปลี่ยนโมเดลแล้วนะครับผมนะดูเลเวล2นะครับ เลเวล2ก็ยังเป็นตัวนี้นะครับนี่จะได้มาแค่แถบชื่อสังหารแล้วก็อัปเกรดสถานะเฉยๆนะครับแต่เลเวล3เนี่ยนะครับ ได้โมเดลใหม่นี่ครับนี่เท่ขึ้นกว่าเดิมครับเพื่อนๆและต่อมาเป็นเลเวลที่4ครับ เลเวลที่ 4 จะได้มาเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์ปะทะ เอฟเฟกต์ปะทะก็จะเป็นแบบว่าเวลาเรายิงไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับรูปหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกแบบว่าค่อนข้างจะเท่เลยนะฮะหัวกะโหลกแบบ เหมือนแบบว่ากะโหลกแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับผมเป็นประกายไฟสะเก็ดไฟนะครับแล้วก็จะมีสถานะอัปเกรดขึ้นมานะครับผมจะเป็น damage บวก2อัตราการยิงบวก1ความเร็ว reload -1นะครับ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยนะครับ damage มันแค่บวก1เองนะครับแต่ว่าพอเลเวล4นะครับจะมี damage บวก2เพิ่มขึ้นมานะครับ เอาละเรามาพูดถึงต่อไปนะครับผมเป็นเลเวลที่5นะครับเลเวลที่5นะครับผมจะได้เอฟเฟกต์ตอนสังหารแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนยิงครับ เอฟเฟกต์ตอนยิงเป็นยังไงไปดูกันนะครับ นี่ ดูดีๆครับปั๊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 บเป็นไงค่อนข้างจะเท่เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเอฟเฟกต์ตอนยิงเนี่ยฮะอันนี้เนี่ยจะอัปเกรดจะได้รับก็คือเลเวล5นะครับ ต่อไปเป็นเลเวลที่6นะครับเลเวลที่6นะครับเมื่อเราอัปเกรดถึงเลเวล6นะครับผมเราจะได้รับโมเดลใหม่แล้วก็ปลดล็อก ability นะครับหรือว่าความสามารถพิเศษของปืนนะครับ ความสามารถพิเศษของปืน UMP Booyah Day 2021 ก็คือ ความเสียหายจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อยิงอย่างต่อเนื่อง นะครับผมเพื่อนๆครับ สรุปเลยคือเวลาเราอัพถึงเลเวล6เนี่ยนะครับจะปลดล็อกความสามารถพิเศษของปืนนี้ก็คือถ้าเรายิงต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ damage ของปืนจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าแรงขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องไปลองดูในเกมต้องลองดูอีกทีหนึ่งตอนที่ตัว อาจจะตัว skin ปืนนี้เข้ามานะครับ เอาละต่อมานะครับผมจะเป็นเลเวลที่7ครับ เลเวลที่ 7 นี้จะปลดล็อกโมเดลใหม่นะครับซึ่งเป็นโมเดลขั้นสุดท้ายของปืน UMP Booyah Day 2021 นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ รูปทรงและลวดลายนะครับผมจะเป็นคล้ายๆกับ งูหรือเปล่านะครับหรือว่าคอบบ้านะเพื่อนๆจะเป็นลายคอบบ้านะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆแต่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นงูนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้แล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆกับมงกุฎอยู่บริเวณข้างบนของปืนนะครับนี่เป็นมงกุฎนะ เท่มากนะครับแล้วก็มีปีกด้วยนะครับด้านข้างนะ สุดยอดนะครับแล้วก็จะปลดล็อกอีกหนึ่งอย่างก็คือท่าทางพิเศษนะครับ ท่าทางพิเศษก็คือฟบเอาไฟเอาปืนมารวมกันนี่เป็นไง เท่มากนะครับผมเพื่อนๆนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปั๊บ นี่เป็นไงเท่ไหมล่ะครับผมเพื่อนๆก็สำหรับไอ้เจ้าตัว ในส่วนของปืน UMP นะครับผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะเพื่อนๆ ข้อมูลที่ผมไปหามานะครับมันมีข่าวแว่วๆมานะว่าจะเปิดตัวที่เซิร์ฟสิงคโปร์นะครับในวันที่ 13 นะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยจะมาพร้อมกันกับเซิร์ฟสิงคโปร์หรือเปล่านะครับ ในวันที่ 13 เดือนพฤศจิกายนนะครับเซิร์ฟสิงคโปร์จะเปิดตัวสกินปืน UMP Booyah Day นะครับ 2021 นะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนึงว่าวันที่ 13 เดือนพฤศจิกายนเนี่ย สกินปืน UMP Booyah Day จะเข้ามาพร้อมกันกับเซิร์ฟสิงคโปร์หรือเปล่านะครับส่วนเซิร์ฟอินโดนีเซียก็คาดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาก่อนเซิร์ฟไทย 1 วันหรือไม่ก็ 2 วัน 3 วันเป็นอย่างต่ำนะครับก็รอติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ
กิจกรรมเก็บสะสมโทเค็นใหม่ล่าสุดนะครับผมเพื่อนๆสามารถเก็บสะสมโทเค็นได้แล้วนะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับเพื่อนๆครับเก็บสะสมเหรียญ Booyah นะครับ ครบ 3 อันสำหรับวิธีการทำภารกิจก็คือลงไปเล่นเกมให้ครบ 60 นาทีนะครับผมจะได้รับโทเค็นมา 2 อัน แล้วก็ล็อกอินเข้ามาในเกม 1 ครั้ง 1 วันจะได้รับโทเค็น 1 อันเป็น 3 อัน แล้วก็กิจกรรมเก็บสะสมโทเค็นมาแลกกล่องสุ่มสกินปืนเซตของ Booyah เช่าหรือถาวรก็ต้องอยู่ที่ดวงของน้องๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสกินปืน Booyah Day เป็นเซตนะครับผมเพื่อนๆครับ อันนี้ก็เช่าหรือถาวรก็แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วก็ 3 ชิ้นโทเค็นนะครับผมแลกสกินปืน Booyah Day UMP อัปเกรด 4 เลเวลถาวรนะครับ แล้วก็ 1 อัน 1 โทเค็นแลกฟรีชิ้นส่วนอัปเกรด UMP 45 นะครับผมนะ รับฟรีไปเลยสูงสุด 210 ชิ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน